มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภรรยาถูกคลื่นสึนามิกลืนหายผ่านมา 14 ปี สามียังคงดำน้ำหาร่างกว่า 600 ครั้งแต่ยังไม่พบ เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2554 ญี่ปุ่นเผชิญกับสึนามิครั้งใหญ่ที่ฆ่าชีวิตคนนับหมื่นคนในเหตุการณ์นี้นะคะ ยูโกะ ทาคามัตสึวัย 47 ปีถูกคลื่นพัดลงจากดาดฟ้าสำนักงานโอนางาวะและสูญหายไป จนถึงขณะนี้ร่างของเธอยังไม่ถูกพบค่ะ สามีของเธอยาสุโอะ ทาคามัตสึได้เริ่มการเดินทางอันยาวนานและเจ็บปวดเพื่อตามหาร่างของภรรยา เขาเรียนดำน้ำและค้นหาบริเวณที่ยูโกะหายไป โดยไม่เคยละความพยายามตลอด 14 ปีที่ผ่านมา ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นนะคะ ยูโกะทำงานอยู่ที่ธนาคารแห่งหนึ่งในวันที่เธอหายตัวไป ยาสุโอะสามีของเธอเล่าว่าเช้าวันนั้น เขาขับรถไปส่งภรรยาที่ทำงาน ก่อนจะไปรับแม่ยายที่โรงพยาบาล กระทั่ง 14 นาฬิกาเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงนานถึง 6 นาที เขาตกใจและกังวลอย่างมาก จนได้ยินข่าวการเกิดสึนามิจากวิทยุ ยาสุโอะได้รับข้อความสุดท้ายจากยูโกะเวลา 15:21 นาทีว่า คุณยังสบายดีไหม ฉันอยากกลับบ้าน จากนั้นเธอและเพื่อนร่วมงานได้ปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าสูงกว่า 30 ฟุต เพื่อที่จะหลบคลื่นสึนามิคาดว่าจะสูง 10 ฟุต แต่เมื่อคลื่นซัดเข้าหาฝั่งกลับสูงถึง 60 ฟุตทำให้ยูโกะและเพื่อนร่วมงานทั้งหมดถูกพัดหายไปในทะเลและขาดการติดต่อไปตลอดกาล เพื่อค้นหาร่างของยูโกะในปี 2556 ยาสุโอะใช้เวลาวันละ 1 ชั่วโมง อ่านตำราดำน้ำหนา 350 หน้าและเรียนรู้จากมาซายาชิ ทาคาฮาชิ ผู้เชี่ยวชาญที่เคยกู้ซากศพจากทะเล หลังจากสอบผ่านใบอนุญาตดำน้ำระดับชาติได้ไปในปี 2557 นะคะ เขาได้ดำน้ำหลายร้อยครั้ง ตามชายฝั่งญี่ปุ่น โดยตั้งใจแน่วแน่ว่าจะให้ภรรยาได้มีพิธีศพที่สมเกียรติ จนถึงปัจจุบันนะคะ ยาสุโอะดำน้ำไม่น้อยกว่า 600 ครั้งแล้วค่ะ ตลอดระยะเวลา 14 ปี เขาพบเพียงสิ่งของบางอย่างเท่านั้น และยังไม่สามารถค้นหาร่างของภรรยาได้ แม้ภารกิจนี้จะยากลำบากเพียงใด เขาก็ไม่สามารถยอมแพ้ได้ เพราะการดำน้ำทำให้เขารู้สึกใกล้ชิดกับภรรยามากที่สุดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ